พี่น้องเอ้ยวันนี้สิเฮ็ด ลาบหมู ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ว่ากันไป พริกป่นอันนี้นะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ใส่บางทีใส่เยอะก็ไม่ค่อย รสดีไก่รสดีหมูก็ได้นะพี่น้องแล้วไม่จำเป็นต้องรสดีหมูอย่างเดียว น้ำมะนาว เวลาเทก็เทให้มันทั่วๆอย่าเทแบบ จุดเดียวประมาณ2ช้อนโต๊ะ เยอะ2ช้อนโต๊ะก็อีกนิดนึง น้ำปลาเนี่ยจะใส่แค่ช้อนโต๊ะกับอีกหน่อยด้วยจ้ะเพราะว่าใส่รสดีแล้วมันจะเค็ม ก่อนที่จะใส่ต้นหอมผักชีเนี่ยก็จะคนเครื่องเทศเนี่ยพวกน้ำมะนาวพวกน้ำปลารสดีพริกให้มันเข้ากันก่อน จากนั้นก็ใส่ต้นหอมผักชี ลงไปต้นหอมผักชีใส่เยอะมันก็หอม วันนี้เด็กน้อยไม่ได้ไปโรงเรียนก็เลยพากันทำลาบหมูกิน พรุ่งนี้ก็จะเลยทำก๋วยเตี๋ยวอาจจะหยุดแป๊บนึง สีสันแดงเฉยๆแต่พริกนะมันไม่ค่อยเผ็ด เดี๋ยวแน่สิตักใส่จานด้วยจ้ะ ได้แล้ว ทำเยอะๆนี่บ่แม่นสิเหลือได้พี่น้องบางทีคิดว่าโอ้ ทำเยอะเกินบ่เหลือ ชอบหลายครอบครัวนี้นะลาบหมู แม่นบ่
อือฮึ น้ำลายไหลบ่ล่ะนี่ถือกล้อง
คนถือกล้องได้หรอ เดี๋ยวเนสสิลวกสตอ ลวกสตอในเนสจะลวกให้พ่อใหญ่โอเคจ้าถ่ายวนอีกรอบนึงแล้วก็ปิดเลย